วังช้างพระนครศรีอยุธยานะครับ สวยงามมากครับ สามารถนั่งช้างได้ด้วยนะครับ น้องช้างน่ารักมากครับทุกคน สามารถ ป้อนอาหารช้างด้วยนะครับ